อ่ะฮุกกิจสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Fishing Gear Fishing Gear เทปนี้พาท่านผู้ชมมาตกหมึกศอกด้วยชุด SLJ นะครับ Super Light Jigging จากอ่า เอ เค เอ เอ็น นะครับสนับสนุนโดย เอ เค เอ เอ็น เป็นอุปกรณ์เป็น Bison ทั้งชุดรอกตัวนี้เป็นต้นแบบของรอกอ่า SLJ นะครับก็จะไม่แน่ใจว่าช่วงที่ผมรีวิวเนี่ยมันมีวางจำหน่ายหรือยังถ้ามีผมจะขึ้นสเปคให้ดูตรงนี้เลยแล้วก็ใช้คัน Bison S Solid ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นคัน weight พี อี ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้แล้วกันว่ามันมี weight ไหนบ้างแล้วกันนะฮะ อ่ามีเป็นคันท่อนเดียวที่แบบน่าใช้งานมากนะครับอันนี้เป็นดูดูดูนี่ชุดตกข้างล่างนี่เขาเรียกโยจุบ ตรงกลางนี่ผมใช้ใบไผ่โยใบไผ่นะฮะแล้วส่วนชุดข้างบนนี่ผมใช้เป็นตุ๊กตานะฮะวันนี้น้ำลึกประมาณสักสามสิบเมตรได้นะครับลงไปให้ถึงพื้นแล้วก็โศกโศก นะฮะเจิกเจิก นะครับก็ไม่ได้ยากเลยการตกหมึกศอกเนี่ยวันนี้อยู่ที่เรือนพลนี่นพล
ครับ
อ่าวันนี้มาเรือนพลนะครับเราที่เห็นอยู่รอบๆตรงข้างหลังนู่นยังกับตลาดนัดนะครับช่วงนี้หมึกศอกเข้านะนพลนะ
สองเก้าครับผม
เอ้ยเดี๋ยวมาดูกันมันดูกันวันนี้ใช้ชุด SLJ ตกทำไมถึงใช้ชุดนี้เพราะอุปกรณ์เนี่ยปลายสายนี่มันมีน้ำหนักแล้วก็น้ำมันก็ค่อนข้างลึก นะครับถ้าใช้คันสปินนี่มันจะเมื่อยนะครับแล้วลงไปถึงพื้นปุ๊บ แล้วก็โศกอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้หนักเว้ย โอ้โห ชุด SLJ นี่เอามาตกหมึกอย่างนี้นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ นี่คันงงอย่างนี้เลยนะเนี่ยอันนี้ถือว่าหนัก มีน้ำหนักอยู่นะเนี่ย โอ้โห นี่ฮะ
ตัวนี้เหรอพี่
น้าหลังทำอะไรครับน้าหลัง
SLJ กำลังตกหมึกครับ
ตกหมึกอะฮะหมึกอะไรฮะทำไมคันมันใหญ่จังเลยอะฮะ
ครับ หมึกศอกนะฮะจริง
หมึกศอกนะ
ถ้าขึ้นมาจะเป็นหมึกเข่าก็ได้
อ๋ออาจจะเป็นหมึกแห้ง
เพราะมันอ่ามันอาจจะใหญ่เป็นหมึกเข่าอุ้ย
อู้ใหญ่
อุ้ยทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น
อุ้ย
ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น
โอ้ยใหญ่ยาวใหญ่ยาว
ใหญ่ยาว
โอ้โหตัวนี้ตัวนี้อือหือ
ใหญ่ยาวจะสวนทางกับเอ่ออุปกรณ์ประจำกายนะฮะ
นะฮะตัวนี้ใหญ่นะครับนี่นะฮะ นี่ โอ้โหนี่ มาแล้วครับชุด SLJ นี่ มันเป็นอุปกรณ์ที่จริงๆก็ตกทิปรันได้ด้วยนะ โอ้แต่เสียดายที่ผมตกให้ดูแล้วทิปรันเนี่ยมันดันหลุดไปซะก่อนนะ ตัวนี้มา ดูตัวนี้แล้วกันนะครับไซส์เป็นยังไงบ้าง
น้องพล น้องพลต้องตรงๆแล้วล่ะถึงจะได้ไปข้าง
ใช่เดี๋ยวผมปล่อยตรงนี้ เอาน้ำมันปล่อยเลย
ถูกต้อง
มาดูสิดูสิ
ดูไปหาเขาละ
จับตัวบนอีกแล้วครับทุกคน
คุณบอลเหรอครับ
เออนี่ไง
โอ้ยอย่างเท่
อืม เห็นไหมครับนี่นะฮะ ไปสัน นะครับ เขามาถึงก็กินโชว์เขาเลยดูดิ <laughs> ตายละ ตายละครับ ไม่เป็นไรล็อกตกไปเถอะนับด้วยนะเดี๋ยวเราคนละครึ่งอยู่แล้วเนี่ย ดูดิมาถึงก็กินโชว์เขาเลยดู โอ้ยนี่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  ตัวนี้กินยามาตัว ตัวนี้
ดูเหมือนว่าเนี่ยเรือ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 ท้ายก็โดนแล้ว
แซลมอน แซลมอนให้กินนึ่งกันหน่อย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เรือ
โอ้ย
นี่ตอนนี้เพิ่งจะสามโมงตรง
เอาละครับตอนนี้ ตกกันสนุกเลยอย่างนี้ มีเท่าไหร่ก็ตกไป ขอให้มันจับอย่างเดียว
แรงมีเท่าไหร่ก็ใส่ไป
ใส่ไป สวยๆ
โอ้โหโดนทุกไม้เลย
ไม่ต้องโยนละแล้วตอนนี้
หย่อนท้ายเรือ
อันนี้ต้องปรับให้มันถึงพื้นบ้าง
ฮะ ฮะ
ปรับถึงพื้นดูหน่อย
พื้นเลยเหรอ
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ย เฮ้ยยังไงเนี่ย
ท้องเรือเลยเหี้ย
เฮ้ยยังไงเนี่ย
โอ้ย โอ้ยมันมันกินท้องเรือเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนอันนั้นปล่อยลอยไปเอาชุดนี้เล่นก่อนเลยเร็ว
ถอนคุย
เอาก่อนเอาตัวก่อนเอาตัวก่อนไซส์นี้เลยไซส์หมึกไข่ทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยโอ้ยศอกโอ้ย โอ้ยศอก
ขาดอันนึงอ่ะ
โอ้โห
มันมีหนวดอันนึงอ่ะ
ไหน เออเนี่ยหนวดขาดไปอันนึง อือหือ อย่าไอไฟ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 
มันเงียบเงียบ
นู่นอ่า
เงียบเงียบเรื่อยๆ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่ได้ดูการใช้ชุด SLJ นะครับจากค่าย เอ เค เอ็น นะครับ เอ แคน มาตกหมึกศอกกันนะครับก็บอกได้เลยว่า ก็เป็นเขาเรียกว่ามันมันมันเหมือนจะตรงงานเลยนะแทบแทบจะตรงงานกับการใช้แบบนี้เลย นะ ได้ทั้งเอ่อ SLJ ได้ทั้งแบบแบบ tip run ก็ได้แล้วก็มาตกหมึกศอกแบบนี้ก็ได้นะฮะ นี่นะฮะราคาไอ้เจ้า S Solid นี่ก็ถูกมากนะครับขึ้นให้ดูตรงนี้เลยแล้วก็ส่วนรอกตัวนี้นี่ถ้าชั่วโมงนี้เนี่ยผมรีวิวไปแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันออกมาหรือยังนะถ้าออกมาแล้วผมก็จะขึ้นราคาให้ดูตรงนี้เลยเช่นกัน วันนี้ขอบคุณไต่พล มาพามานะไต่พลพามาตกหมึกศอก ขอบคุณบริษัท เอ เค เอ็น ด้วย เอาอุปกรณ์ดีๆอย่างนี้มาให้ใช้นะฮะราคาเบาๆเพื่อนๆที่กำลังคิดจะตัดสินใจซื้ออุปกรณ์ดีๆสักชุดหนึ่งเนี่ยแล้วก็ราคาเบาก็ตัดสินใจได้เลยสำหรับชุดนี้นะครับ
มันอเนกประสงค์นะคัน
อ่านะครับถ้าอยากดูรีวิวอุปกรณ์ตกปลาบ่อยๆก็ไปติดตามมาได้ใน YouTube นะครับแล้วก็ใน TikTok ด้วยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ